เทศบาลตำบลท่าไคร้
นี้นะคะด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะ
การดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดำเนินงานตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยการบริหารงานโดยนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และนายอุทัยยิ่งยง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา 16 แห่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 473 คน มีสถานศึกษาในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ 18 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล 135 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ 1 แห่ง และห้องสมุดประชาชนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ 16 แห่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลาย และความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศ ทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม มีความเสมอภาค และเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ โดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน เช่น บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตขอนแก่น บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบูรณาการดำเนินการแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กหลุดออกจากนอกระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จับมือไว้แล้วไปด้วยกันระดับจังหวัด บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU และประชุมสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนพัฒนา ศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมต้นแบบ 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และสถานศึกษาในสังกัด ได้จัดและส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ และไม่อยู่ในระบบโรงเรียน บุคคลทั่วไปที่พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา และจัดการศึกษาสำหรับคนพิการที่เหมาะสมกับสภาพความพิการของแต่ละบุคคล โดยมีนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 19,388 คนแบ่งเป็นนักศึกษาปกติ 19,298 คน นักศึกษาคนพิการ 90 คน ผู้จบหลักสูตร 1,729 คน จากผู้คาดว่าจะจบ 2,933 คน คิดเป็นร้อยละ 58.94 และนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 19,210 คน แบ่งเป็นนักศึกษาปกติ 19,120 คน นักศึกษาคนพิการ 90 คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีผู้รับบริการจำนวน 23,028 คน จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักความสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ตามความต้องการและความจำเป็น มีความหลากหลายของหลักสูตร และกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป็นการทบทวนการอ่านออกเขียนได้ โดยจัดหาสื่อหนังสือให้สำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ และผู้ลืมหนังสือ ให้สามารถอ่านออกเขียนได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร เป็นต้น ซึ่งผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตามสภาพ และมีความปลอดภัยในสังคม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกิดความตระหนักในการดูแลรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โครงการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง เป็นต้น การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างทางเลือกสู่อาชีพ การเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย มีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการผักสวนครัวรั้วกินได้ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เป็นต้น การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เน้นให้ผู้เรียนสามารถสร้างอาชีพ ต่อยอดอาชีพเดิม สร้างอาชีพใหม่ และพึ่งพาตนเองได้ เช่น การปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ไร้สาร การทำอาหาร ทำขนม การทอผ้าพื้นเมือง ช่างเชื่อมโลหะ ช่างปูน ช่างไฟฟ้า เป็นต้น การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning มีผู้รับบริการจำนวน 15,016 คน เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชน ภาคการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่เหมาะสมกับบุคคล อายุ พื้นฐานการศึกษา อาชีพ ความสนใจ และสภาพแวดล้อมของผู้รับบริการ ให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยเน้นส่งเสริมการอ่าน และการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการอ่าน และการเรียนรู้ของประชาชน ในพื้นที่ทั้ง 18 อำเภอ โดยปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน เช่น การให้บริการห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชนจังหวัด ห้องสมุดประชาชนอำเภอ บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นพื้นที่ตลาดในชุมชน และหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ร่วมกับโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศ ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ดีเด่น ระดับประเทศ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 2. รางวัลผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับประเทศ พุทธศักราช 2567 ชื่อผลิตภัณฑ์ ไทยภูผ้ากระตุย ประเภทผลิตภัณฑ์ ผ้า เครื่องแต่งกาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ 3. จำนวนนักศึกษาเข้าสอบเป็นอันดับที่ 1 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 4. เป็นหน่วยงานที่มีผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET สูงในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครั้งที่ 1 เป็นอันดับที่ 1 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ มีค่าคะแนนเฉลี่ย 3 ระดับการศึกษาร้อยละ 52.21 ครั้งที่ 2 เป็นอันดับ 1 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ มีค่าคะแนนเฉลี่ย 3 ระดับการศึกษาร้อยละ 49.64 5. รางวัลพระพฤหัสบดี ชนะเลิศระดับจังหวัด ประเภท ผู้มีคุณูปการ ประจำปี พุทธศักราช 2566 6. ผ่านการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ 7. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมนักศึกษาสกร ระดับพื้นที่ ประจำปี พุทธศักราช 2567 รางวัลชนะเลิศ ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ โครงงาน เตาฮีโร่ นักสู้กู้อากาศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ รางวัลชนะเลิศ ประเภทนวัตกรรมจากขยะ โครงงาน เตานรก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัย รองชนะเลิศอันดับ 2 โครงงาน The Thai Cloud Flower Clay ดอกรักดินปั้นไทย จากผงเปลือกไข่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลชนะเลิศ โครงงานเครื่องลดความชื้นประหยัดพลังงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ 8. รางวัลการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี 2566 ประเภท ครูอาสาสมัครกศนดีเด่น รางวัลที่ 2 นางสาวสุรีเพิ่มศิลป์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ประเภท ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่น รางวัลที่ 1 นายวิรพงศ์สุรันนา สรช ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ 9. รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่สมควรได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปี 2567 จังหวัดกาฬสินธุ์ ประเภทวิชาชีพครู นางสาวจิตติมาหลักคำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง 10. รางวัลบุคลากรต้นแบบ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ NFE Award ประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภท ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รางวัลดีเด่น นายนิตินัยคนเพียร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 11. รางวัลสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 รางวัลชมเชย The Library Delivery กรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด 12. ได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมต้นแบบ 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพระดับจังหวัด ภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพ ตามบริบทของพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ 13. รางวัลผู้บริหารการศึกษาดีเด่น และรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 REO 12 เสมาสดุดี มหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครั้งที่ 4 เรียนดีมีความสุข นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ทุกมิติที่ส่งเสริมให้ผู้รับบริการ ครู และบุคลากร มีศักยภาพในการเรียนรู้ รวมทั้งสถานศึกษา หน่วยงาน และภาคีเครือข่าย ร่วมมือพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มั่งคั่ง ด้วยเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้